ลูกช้างน้อยถูกเท้าหลังถีบอย่างแรง นี่ครับ ถูกถีบกระเด็นออกมาเลยนะครับ จากนั้นโขลงช้าง ก็พากันข้ามถนน ข้ามไปแล้วครับ นี่คือบรรยากาศต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว โขลงช้างป่าได้พากันเดินข้ามถนน เริ่มขยับมาที่ ริมถนนแล้วนะครับ จากนั้นก็เดินข้ามไป เจ้าหน้าที่กันให้รถยนต์จอดทั้งสองฟากฝั่งนะครับ หันมาชำเลืองนิดหนึ่งครับ จากนั้นก็พากันเดินข้ามถนนไปอย่างปลอดภัย ข้ามไปในป่าอีกด้านหนึ่งของทุ่งกวางนะครับ นี่ครับ ทั้งนักท่องเที่ยวทั้งช่างภาพ ได้ชมกันเต็มอิ่มครับ ก็ยังหยุดยืนรออยู่นะครับตอนนั้นยังไม่เข้าใจว่า ทำไมยัง ยืนรอไม่ยอมเข้าป่า แต่หันไปอีกทีครับ มีโขลงช้างอีกโขลงหนึ่งเดินตามมา ขาโก่งๆแบบนี้ดูเหมือนจะเป็นแม่ชบาแก้วนะครับ แอดมินก็วิ่งย้อนกลับมานะครับ ทำให้กล้องต้องสั่นและเปิดทางให้กับช้างเพื่อเดินข้ามนะครับตอนนี้ทั้งนักท่องเที่ยว และกลุ่มช่างภาพได้ไปถ่ายในจุดที่ ช้างโขลงเดินข้ามเมื่อกี้นะครับทำให้บริเวณนี้ว่าง แต่ไม่ข้ามนะครับ หยุดยืนรออยู่นะครับ ดูเหมือนจะเปลี่ยนใจ ช้างน้อยก็ ชูงวงใหญ่เลยครับ ยังไม่ชินนะครับ ไม่ยอมข้ามครับ เหมือนจะเดินกลับ ตอนนั้นก็เข้าใจว่า ไม่กล้าข้ามนะครับแต่ก็ โล่งพอสมควรครับพื้นที่ตรงนั้นนะครับ ไม่มีใครอยู่เลย ไม่ยอมข้ามครับแล้ววิ่งย้อนกลับมาด้วย ทำให้แม่ชบาแก้วต้องวิ่งตามมาเหมือนกันครับ นี่ครับ ช้างน้อยก็วิ่งกลางทุ่งแล้วครับ กำลังเดินย้อนกลับมาที่เดิมนะครับ โขลงช้างโขลงใหญ่ได้ข้ามถนนไปแล้ว และกำลังจะตามไปครับ
เขาอยากจะข้ามถนน
วิ่งย้อนกลับมายังที่เดิมแล้วครับ นี่ครับ
ตามนี้แน่เลย
วิ่งย้อนกลับมาจนถึง ริม ป่านะครับ จุดนี้ก็จะมีดินโป่งครับมาดูตรงนี้ครับช้างน้อยจะ
โอ้จะเตะแล้วเตะแล้วเตะแล้วพี่เตะแล้ว
แซงครับ แต่ถูกเท้าหลัง
โอ้จะเตะแล้วเตะแล้ว
ถีบกลับครับ นี่ครับน่าจะหวงลูกอีกตัวหนึ่งแล้วครับ
โอ้โหแล้ว
หนูน้อยนี่งงเลยนะครับ
เอาไปนู่นแล้ว
นี่ครับค่อนข้างที่จะ ชุลมุนเหมือนกันครับไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่กล้าข้ามนะครับ ครั้งแรกแอดมินก็เข้าใจว่าตื่นกลัวหรือเปล่านะครับ จุดริมป่าแห่งนี้อยู่ไกลแล้วนะครับ ห่างไปประมาณเกือบ200 เมตรเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับเหมือนกับพยายามที่จะ กันเจ้าตัวเล็ก ออกมานะครับ เจ้าตัวเล็กที่โดนถีบแล้วครับ เจ้าตัวเล็กก็ออกมาจากบริเวณนั้นนะครับ หันหน้าเข้าไปในป่าครับและแล้ว ช้างหนุ่มก็เดินออกมาครับ นี่ครับสาเหตุที่วิ่งกลับมายังมีช้างพายอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในป่าไม่ยอมเดินตามไป นี่ครับ ค่อยๆเดินเข้ามาใน กลุ่มของ โขลงช้างแล้วนะครับ
ยืนมองแบบว่าฉันจะไปทางไหน
อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้แม่พังต้องวิ่งกลับมานะครับ ตอนนี้ก็อยู่พร้อมหน้าแล้วครับพากันเข้าไปในป่านะครับ คิดว่าคงจะไม่ข้ามแล้วครับ แต่ไม่นานครับ แม่พัง ขาโก่งนะครับก็คืออาจจะเป็นแม่ชบาแก้วนะครับ ก็พาโขลงช้างเดินเลาะริมป่า ตอนนี้จะข้ามแล้วครับ แต่ช้างพาย ไม่ได้ตามมานะครับ นี่ครับเดินเลาะมาในจุดที่ ช้างโขงข้ามไปเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้น่าจะพร้อมที่จะข้ามแล้วครับ จะเห็นว่าแม่พังหายไป1ตัวกับลูกนะครับ น่าจะอยู่กับช้างพายครับ ตอนนี้กำลังจะข้ามแล้วครับ นี่ครับ จะว่ากลัวตั้งแต่แรกก็ไม่ใช่นะครับ เพราะจุดนี้คนเยอะมาก จุดที่จะข้ามครั้งแรกนั้นแทบจะไม่มีคนเลยครับ และข้ามโดยปลอดภัยครับ